ตกลงมาอย่างแฮงเลยเนาะค่ะ แต่บ่ค่อยโดนปานใดเนาะค่ะเนาะ น้ำขึ้นเดิมมันก็มีไหลออกมาจากห้วย กำลังเดินทางเนาะค่ะเนาะ ไปโตโต้ โตโต้โต้ ไปเร็วเร็วเร็ว สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องเกษตร Homdin Channel เนาะค่ะเนาะ วันนี้ก็เอาข้าวสากมานาเนาะค่ะเนาะ ก็เลยถือโอกาสได้ตัดหญ้าอยู่หน้าป่าแล้วนะคะเนาะ เอามาหน้าป่าของเฮาเนาะค่ะ นี่ค่ะ ตัดหญ้าไปให้น้องงัวเนาะค่ะ ค่ะ ลุงใบก็ตัดหญ้าอยู่นะคะ เอาข้าวสากไปแขวนไว้แล้วนะคะ ก็เลยได้ตัดหญ้าไปให้น้องงัวเฮาเลยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเราก็เริ่มสายแล้วเนาะค่ะเนาะ หลังจากไปวัดมาเนาะค่ะ ค่ะ น้ำกะกำลังแล่นขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ไหลออกจากห้วยเนาะค่ะ ค่ะ เข้านาแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เมื่อคืนก็มีฝนตกลงมาอย่างแฮงเลยเนาะค่ะ นี่ค่ะ แต่บ่ค่อยโดนปานใดเนาะค่ะเนาะ น้ำทุนเดิมเพิ่นก็มีไหลออกมาจากห้วยแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ไหลออกมาหลายเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เอาท่านขึ้นไปเบิ่งข้างบนนู้น ของข้างบนก็บ่ว่าออกจากห้วยคือยังอยู่หัวนาเฮาเนาะค่ะ แต่ว่าฝั่งนี้ฝั่งป่าที่เฮาเก็บเห็ดเนาะค่ะเนาะ ออกมาแล้วค่ะ น้ำห้วยออกหลายแล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ น้ำก็เต็มไฮ่เต็มนาแล้วค่ะเนาะ แล้วก็แท่นาก็สิขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ อีกหน่อยก็ท่วมเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เฮาก็รีบมาตัดออกก่อนหญ้าเลยค่ะ เดี๋ยวน้ำท่วมสิตัดบ่ได้เนาะค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศหน้าป่าของเฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ เมฆก็เริ่มหลายขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ กะหญ้าเฮาก็ยังหายังบ่ทันได้พอให้น้องงัวเฮาเนาะค่ะเนาะ กะสิหาไปเรื่อยๆเนาะค่ะ กะพอแล้วเดี๋ยวสิไปเอาไปสวนห้วยให้เพิ่น เอาน้องงัวเพิ่นลงมากินเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ ข้าวนำไฮ่นำนากะดูงามเนาะค่ะเนาะ ปีนี้ค่ะ เดี๋ยวน้ำเพิ่นกำลังขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ บ่ฮู้ว่าสิน้อยหลายส่ำใดเนาะจ้ะ คันผ่านน้ำกะได้กะข้าวปีนี้กะสิได้ผลผลิตอยู่เนาะค่ะเนาะ คันแม่นเพิ่นผ่านน้ำไปได้เนาะค่ะ งวดนี้ค่ะ เพราะว่าข้าวเพิ่นก็แก่แล้วเนาะค่ะเนาะ คันแม่นเกิดน้ำท่วมน้ำหยังโดนๆ ก็บ่ดีปานใดเนาะค่ะเนาะ คือทุกปีเนาะค่ะเนาะ ทุกปีก็น้ำท่วมโดน ข้าวปลาก็เสียหายเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเฮาก็สิมารอลุ้นกันว่าน้ำเพิ่นสิน้อยหลายส่ำใดเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ ข้าวสากของเฮาก็สิมาแขวนไว้จังซี่เนาะค่ะเนาะ แขวนในต้นไม้ ตามหัวไหล่ปลายนาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ คันไผบ่มีต้นไม้เฮาก็เอาไม้มาแล้วก็แขวนเสียบไว้ให้เพิ่นเนาะค่ะ ก็เอิ้นเพิ่นเนาะค่ะเนาะ มาเอาเนาะค่ะ มารับมากินเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เป็นประเพณีของบ้านเฮาเนาะค่ะ เอาข้าวสากไปวัดแล้วก็เอามานาเนาะค่ะ มาแขวนไว้ให้เพิ่นค่ะ ให้พระเพิ่นสวดเพิ่นหยังให้แล้ว เฮาก็เอามาแขวนไว้อยู่นาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ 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 แล้วเราไปเก็บหญ้าเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็สิไปต่อเนาะค่ะ เดี๋ยวเก็บหญ้าแล้ว เฮาก็สิไปขนไปสวนห้วยให้น้องวัวเฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ เข้าสวนเทิงของเฮาเนาะค่ะเนาะ ก็ไคแน่อยู่เนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะค่ะ เมฆก็เริ่มขึ้นมาหลายเรื่อยๆ เนาะจ้ะ ค่ะ ก็เดินทางมาฮอดสวนห้วยเฮาแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ ได้หญ้ามาเนาะค่ะ ก็สิได้ก็สายแฮงเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ได้หญ้ามาแล้วค่ะ เดี๋ยวเฮาก็สิไปเอาน้องวัวน้องควายเพิ่นลงมากินหญ้าเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ตัวนี้สายกว่าทุกมื้อเด้อค่ะ ปานนี้คือสิถ่าอยู่ละมั้ง น้องวัวน้องควายของเฮา เจ้าของไปไสเนาะ เพิ่นก็สิว่าติ เพื่อสิแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ก็แดดแฮงเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ น้ำห้วยก็ขึ้นมาสูงแฮงแล้วเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ ขึ้นมาสูงแฮงแล้วน้ำห้วยนี่ค่ะ ค่ะ รอเบิ่งเนาะค่ะ ว่าสิหลายส่ำใดเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ เทหญ้าไปให้แต้วแววเนาะค่ะเนาะ กับแม่เพิ่น แล้วก็เอาไว้ให้น้องงัวละค่ะ ไปเอาอีกเนาะค่ะเนาะ ยังบ่ทันเบิดเนาะค่ะ ตัดไว้อีกอยู่สวนงัวเนาะค่ะเนาะ ต้องเป็นสองเที่ยวเนาะค่ะ ถึงจะอิ่มเนาะค่ะ รถก็บ่สมประกอบเนาะค่ะ หนัก บรรทุกหนักแฮงเนาะค่ะ ยิ่งสายเมฆยิ่งหลายขึ้นเนาะค่ะเนาะ ต้องรีบให้เพิ่นมากินให้มันเบิดหญ้าเนาะค่ะ ก็สิได้มากินน้ำค่ะ กะน้องควายเฮาก็สิได้นอนน้ำด้วยน้ำเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มาสิทำการเทหญ้าไว้เนาะค่ะ ก็สายมื้อนี้เพราะว่ารถก็พังเนาะค่ะ ต้องเอารถไปเปลี่ยนยาง ยางรั่วเนาะค่ะ กว่าสิกลับมาได้ตัดหญ้าอีกเนาะค่ะ ก็เลยสายเลยเนาะค่ะ เดี๋ยวเดินทางไปเอาน้องวัวมาลงมาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ กำลังเดินทางเนาะค่ะเนาะ ไปโตโต้ โตโต้โต้ ไปเร็วเร็วเร็ว อายา อายา ไป ไปแจ๋วเร็ว เดินทางไปกินหญ้าอยู่สวนห้วยเฮาเนาะค่ะเนาะ สายแฮงแล้ว ไปเร็ว เบิ่ง ลากอีหยังมาแจ๋วแหวว ฮะ ถึงแซ่ได้เนี่ย ไปเร็ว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  ไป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  สายแฮงค่ะ สายกว่าทุกมื้อเนาะค่ะเนาะ ไปไปเร็วเร็วเร็ว ไปแจ๋วแหววเร็วเร็ว ไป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  ค่ะ เฮาก็มาฮอดห้วยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้าเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ ได้กินหญ้าคนละกองละกองเนาะค่ะเนาะ ค่ะ น้องงัวของเฮา มักหยาดกันเนาะค่ะเนาะ หญ้าก็หลายกองอยู่ แต่ว่ามักหยาดกัน พู้น นี่ค่ะ ลุงบัตรก็จะเอามาอีกเนาะค่ะเนาะ กำลังขึ้นไปเอาหญ้าอยู่สวนหญ้าเนาะค่ะเนาะ ไปตัดต่อเนาะค่ะ เกือสิมาฮอดก็เกือบบ่ายเนาะค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวภารกิจหาหญ้าให้น้องงัวน้องควายเนาะค่ะเนาะ ก็สิได้ค่ะ นี่ค่ะ กว่าสิแล้วมื้อแล้วเว็นเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ค่ะ ก็เฮาขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะจ้ะเนาะ ค่ะ ก่อนจบคลิปค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะจ้ะ ให้ช่องของเฮาค่ะ พุทธเกษตรHomdin Channel ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาในคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ